สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Holy Chris นะครับ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเค้กช็อคโกแลตหน้านิ่มกันครับ ตอนทานเนี่ยคิดว่ามันต้องทำยากแน่ๆเลย แต่พอได้ลองทำจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ใช้ skill ไม่ต้องมาก มือใหม่ทำได้แน่นอนครับ สูตรนี้คริสเคยทำขายนะครับ ลูกค้าชอบมากๆเลย เดี๋ยวก่อนที่จะไปลงมือทำกันนะครับ ใครยังไม่กดติดตามกดกระดิ่ง ฝากกดให้คริสด้วยนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ไปล้างมือให้สะอาดแล้วก็ไปทำเค้กกันครับ เดี๋ยวรายละเอียดของส่วนผสมคริสทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เราจะมาเริ่มด้วยการเตรียมส่วนผสมของแห้งสำหรับเนื้อเค้กกันก่อนนะครับ เริ่มจากแป้งเค้กนะครับ ตามด้วยผงโกโก้ ผงฟู เกลือ ผสมไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปผสมในส่วนของไข่แดงกัน พอเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ร่อนพวกของแห้งพวกนี้ลงไปผสมได้เลยนะครับ ส่วนผสมของไข่แดงเราจะเริ่มด้วยไข่ไก่นะครับ ใช้เฉพาะไข่แดงนะครับ สามฟอง ไข่ขาวที่แยกไว้เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ตีเมอแรงครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องตีเลยนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน เดี๋ยวไข่แดงจะเป็นลิ่มๆนะครับ เราจะตีให้พอเข้ากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เติมนมข้นจืดลงไป ตามด้วยน้ำเปล่า สีขุ่นๆนิดนึงนะครับ พอดีคริสใช้ชามตวงนมจืดมาตวงน้ำเปล่านะครับ แล้วก็น้ำมันรำข้าว ตามด้วยกลิ่นวานิลาครับ แล้วก็ตีให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ ให้น้ำตาลทรายละลายให้หมดเลยนะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวครับ ไม่เกินสามนาที เสร็จแล้วนำส่วนผสมของแห้งที่เตรียมไว้นะครับ มาร่อนลงในชามผสมเลย เรียบร้อยแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วเนี่ย ให้หยุดคนเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะ overmix แล้วก็ทำให้แป้งของเราเหนียว พอไปอบเป็นเค้กเนี่ยมันจะไม่ค่อยฟูนะครับ ส่วนส่วนของแป้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พักไว้เดี๋ยวมาตีเมอแรงกันครับ ข้อควรระวังสำหรับเมอแรงนะครับ อุปกรณ์ต้องสะอาดไม่มันไม่เปียกนะครับ ไม่งั้นเมอแรงเราจะไม่ขึ้นนะ ใส่ cream of tartar ลงไปเลยครับ แล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำๆนะครับ แค่พอให้เกิดฟองหยาบๆนะครับ พอส่วนผสมของเราเป็นฟองหยาบแล้วเนาะ ก็ให้ปรับความเร็วเป็น speed กลางๆนะครับ แล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปตีทีละนิดนะครับ พอฟองเริ่มละเอียดก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปตีอีกนิดนึง ทำแบบนี้จนน้ำตาลหมดนะครับ ของคริสเนี่ยแบ่งใส่ไปทั้งหมด ห้า ครั้งครับ เราจะตีไปเรื่อยๆด้วยสปีดกลางนะครับ จนเมอแรงของเราเนี่ยตั้งยอดอ่อนนะครับ พอได้แล้วก็ให้ตีด้วยความเร็วต่ำสัก สิบ วินาทีนะครับ เพื่อตัดฟองอากาศครับ ถึงตอนนี้ก็ไปวอร์มเตาอบทิ้งไว้เลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะผสมเมอแรงกับแป้งที่เตรียมไว้นะครับ จะแบ่งเอาเมอแรงลงมาตะล่อมกับแป้งนะครับ ทำเบาๆนะ ไม่งั้นเมอแรงจะยุบหมดนะครับ คริสแบ่งใส่เป็นสามรอบนะครับ ที่ต้องแบ่งเพราะว่าถ้าใส่ทีเดียวเนี่ย เวลาตะล่อมเนี่ยเขาจะเข้ากันยาก แล้วก็ต้องใช้เวลานาน ซึ่งจะทำให้เมอแรงของเรายุบตัวได้นะครับ เราก็จะตะล่อมนะครับ จน ตัวเมอแรงเนี่ยเข้ากับแป้งของเราเลยนะครับ คือจะมองไม่เห็นเป็นสีขาวๆแล้วนะครับ นั่นก็แปลว่าใช้ได้ละ เราจะเอาเนื้อเค้กของเราลงพิมพ์ลายจุดตะมุตะมิของคริสนะครับ ขนาดวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรครับ จะใส่ลงแค่ครึ่งหนึ่งของถาดฟอยล์นะครับ เพราะว่าเวลาอบแล้วเนี่ยเขาจะฟูขึ้นมาอีกค่อนข้างเยอะ ถ้าเราใส่เยอะไปเนี่ยเราจะไม่มีที่เหลือไว้สำหรับใส่หน้าเค้กนะครับ ตอนนี้ก็เกือบพร้อมอบแล้วครับ จะสังเกตว่าหน้าเค้กของเราจะมีฟองอากาศอยู่เนาะ ให้เรายกถาดขึ้นนะครับ แล้วก็ปล่อยลงหนึ่งครั้งเพื่อกำจัดฟองอากาศออกไปครับ เรียบร้อยพร้อมอบนะครับ เอาเข้าเตาเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ครบเวลาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มดูนะครับ ต้องไม่มีอะไรติดขึ้นมา แปลว่าเค้กของเราสุกแล้วนะครับ ให้เอาออกมาพักไว้ให้เย็นตัวครับ แล้วไปเตรียมทำหน้านิ่มกันเลยครับ เราจะเริ่มด้วยการเทนมจืดลงใส่ในหม้อนะครับ แบ่งไว้นิดนึงนะครับ เอาไว้ใช้ละลายแป้งข้าวโพดเนาะ ตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดเตานะครับ เติมผงวุ้นลงไปครับ คนให้ผงวุ้นกระจายตัวนะครับ แล้วก็พักไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีให้ผงวุ้นอิ่มตัวนะครับ พอครบ สิบห้า นาทีแล้วเนี่ย เราจะเติมผงโกโก้แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปนะครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยครับ เรียบร้อยแล้วก็เปิดไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ คนตลอดเวลาเลยนะครับ จนกว่าส่วนผสมของเราจะเดือด พอส่วนผสมเดือดแล้วนะครับ เราจะนำนมที่เราแบ่งไว้นะครับ มาผสมกับแป้งข้าวโพด คนให้ละลายเข้ากันดีเลยนะครับ แล้วเติมลงไปในหม้อที่กำลังเดือดครับ ระหว่างเติมเนี่ยต้องคนไปด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยแป้งของเราจะเป็นลิ่มๆนะครับ พอเราใส่แป้งข้าวโพดลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะต้มต่อไปประมาณหนึ่งนาทีให้แป้งสุกนะครับ ปิดไฟเลยครับ แล้วก็เติมเนยเค็มลงไป คนให้เนยละลายให้หมดเลยนะครับ เท่านี้ก็พร้อมที่จะนำไปราดบนเค้กกันแล้วนะครับ ถึงตอนนี้เนี่ยต้องทำด้วยความรวดเร็วนะครับ ไม่งั้นเนี่ยหน้าเค้กของเราจะเย็นแล้วก็จะไม่เรียบเนียนนะครับ ราดลงไปแล้วก็พยายามเอียงเอียงเคาะๆให้เขาสม่ำเสมอทั่วถึงนะครับ รอให้เขาเย็นสนิทก่อนนะครับ แล้วค่อยปิดฝา ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไอน้ำจะขึ้นที่ฝาแล้วก็หยดลงที่หน้านะครับ จะทำให้หน้าเค้กของเราไม่สวย แล้วก็จะทำให้เค้กของเราเสียเร็วด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยพร้อมชิมแล้วนะครับ เดี๋ยวคริสให้ดูชั้นเนื้อเค้กกับหน้านิ่มนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยออกเนาะ เพราะว่าสีมันจะคล้ายๆกันนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคริสชิมแล้วเล่าให้ฟังนะครับ เนื้อเค้กจะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะครับ ที่นุ่มๆเด้งๆนะครับ แล้วก็ตัวหน้าเนี่ยจะมีความหอมโกโก้ แล้วก็ความหวานกำลังดีเลยครับ พอเอาหน้ากับเนื้อเค้กมารวมกันคืออร่อยจบมากๆครับ ชิ้นเดียวไม่พอจริงๆครับ สำหรับเค้กช็อคโกแลตหน้านิ่มของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้คริสขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้เป็นรางวัลกับเราด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่เร็วๆนี้ครับ รักษาสุขภาพกันนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ